ขอโทษฮะ
Shake, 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 shake up Nescafe, Nescafe, extra shake. Shake, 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 shake up Nescafe, Nescafe, extra shake. ชุ่มชื่นเย็นฉ่ำกับ Nescafe Extra Shake มาสนุกให้ชุ่มชื่นเย็นฉ่ำด้วย Nescafe Extra Shake มาสนุกให้ชุ่มชื่นหัวใจ ด้วย Nescafe Extra Shake เรามาสนุกให้ชุ่มชื่นใจ เรามาสนุกให้ชุ่มชื่นเย็นใจ ด้วย Nescafe Extra Shake เรามาสนุกให้ชุ่มชื่นเย็นใจ
แดงใช้แต่แพนทีนค่ะ
เพราะโปรวิตามิน B5 ของแพนทีน ได้ผ่านการตรวจสอบจากสถาบันวิตามินประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หรือ SVI คุณจึงเห็นความแตกต่าง แพนทีนโปรวี
เพราะเรามีกันและกัน
แกงจืดอร่อย
จากดวงใจ
อร่อยหวานน้ำต้มกระดูก
นี่คือเคล็ดลับของเรา
ซุปไก่ก้อนตราขนอทำจากเนื้อไก่จริงๆ
แค่แต่งหน้าให้สวยเท่านั้นไม่พอหรอกค่ะ ควรปกป้องผิวจากรังสีอัลตราไวโอเลตหรือ UV ด้วย UV เนี้ยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัย แป้งแต่งหน้าพอนส์นอกจากจะให้ผิวเนียนสวยแล้ว ยังมี UV filter ช่วยปกป้องผิว และมอยส์เจอไรเซอร์ช่วยให้ผิวชุ่มชื่น สุขภาพผิวจึงจะดีนุ่มดูอ่อนเยาว์
สุขภาพผิวดี ผิวสดใส ผิวพรส
ก่อนจะจบเรื่องราวทุกอย่าง ก่อนเธอหันจากไป อยากให้จดจำคำฉันไว้ให้ดีๆ ว่ามันง่ายเกินไป ที่คนเราจะอยู่กันมาเพื่อจากกันไป